ให้ทุกท่านเช็คชื่อก่อนนะคะ เช็คชื่อตัวเอง บางทีเราอาจจะใส่เป็นตัวเลข เราจะเตรียมสตาร์ทเลยนะคะ เรามีรางวัลนะคะ เรามีรางวัลแจกอยู่ สาม รางวัลนะคะ เหลืออีก ตอนนี้ สี่สิบเก้า คนแล้วนะคะ เข้ามาอีกสักคนหนึ่งก็ ห้าสิบ คนนะคะ ใครยังไม่ได้เข้ารีบเข้าเลยนะคะ เป็นความรู้พื้นฐาน เอ่อ ที่เรา เอ่อ ก่อนเรียนเลยนะคะ พื้นฐานที่เราเคยอบรมกันไปแล้ว สอง วันนะคะ อืม อา ตอนนี้ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ บันทึกได้ โอเค ไม่เป็นไร ค่ะ ครูเล็กจะเริ่มแล้วนะคะ จะปล่อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มสตาร์ตแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ อา คุณครูดูคำตอบให้ดีนะคะ ดูคำถามด้วยนะคะ วันนี้เรา วันนี้เป็นวันที่ สาม ของศูนย์ภาคเหนือ สอง จัดนะคะ เราเป็นเรื่องการจัดทำแนวทาง มี สิบ ข้อนะคะ โอเค อ่านให้ดีนะคะ อันนี้น่าจะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานจริงๆนะ ที่เราเรียนการศึกษาพื้นฐานมาแล้ว เราก็เรียนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สิทธินะคะ พม ค่ะ ของ พม พม ก็คือ กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะคะ กำหนดหลักเกณฑ์ของผู้พิการกี่ประเภทนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ ตอนนี้คนที่ตอบ เก้า ประเภท แสดงว่าอาจจะไม่ได้เข้าอบรม สอง วันนะคะ ต้องมีกี่ประเภทฮะ เดี๋ยวต้องมี เจ็ด นะคะ ไปดู พม.เขาจะออกบัตรเด็กเรานะคะ เดี๋ยวภาคเรียนที่สองเนี่ย เราจะต้องขอรับเงินอุดหนุน ใช่ไหมคะ เราจะต้องขอรับเงินอุดหนุนเนี่ย เราจะต้อง เอ่อ มีเด็กจะต้องมีบัตรผู้พิการนะคะ เรามาดูดิคะ เจ็ด คนตอบถูกแค่ เจ็ด คนเองนะฮะ เจ็ด ประเภทด้วย เจ็ด คนตอบทุกประเภทเลยเหรอเนี่ย เจ็ด แปด เก้า สิบ <chuckles> นะคะ พม.เขาจะกำหนดอยู่ที่ อ่า ครูฝ้าย ครูฝ้ายนี่เขาอบรมทุกวันเลยนะฮะ ครูแจฮีนี่มาจากไหนฮะเนี่ย ครูขวัญด้วยนะฮะ แจฮีนี่น่าจะเป็นศูนย์ ถ้าศูนย์ภาคเหนือสองตอบผิดนี่เราถือว่าไม่ได้แล้วฮะ <chuckles> ข้อใดไม่ใช่ประเภทความพิการ ตอบไม่ได้นะคะ มือลั่นใช่ไหม <chuckles> มีคนมือลั่นนะคะ อ่านให้ดีนะ เขาบอกว่า ตอบมาได้นะคะ โอ้โฮ ข้อใดไม่ใช่ประเภท ประเภทความพิการนะคะ ต้องอะไรฮะ ทางใจ ซึมเศร้า ไม่มีนะคะ ทางใจไม่มีอยู่ในเกณฑ์ไม่ว่าจะ เก้า เก้า ประเภท หรือ เจ็ด ประเภทนะคะ ทางการมองเห็น ทางการเห็นก็คือทางสายตาค่ะ ทางการได้ยินก็ต้องใช้พวกน้องที่ใช้ภาษามือ ทางการเคลื่อนไหว ก็จะเป็นทางร่างกายการเคลื่อนไหวนะคะ โอเคค่ะ มาดูที่ ครูฝ้าย อ๋อ โอเคฮะ ทีม ทีมสพอขึ้นมาหมดแล้วนะฮะ มีผอด้วยนะคะ <chuckles> โอเค เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ผู้พิการทางการได้ยิน ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวก อ่ะ หรือต้องการนะ ต้อง ต้องการนะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกข้อใด ตอบให้ดีนะฮะ ทางการได้ยินนะคะ ทางการได้ยิน ทางการได้ยิน ต้อง ต้องได้ อา ต้องได้ล่ามภาษามือนะ ลิฟต์ไม่เอานะฮะ ทางการได้ยินเดินได้ฮะ เดินขึ้นบันไดได้ <chuckles> ลิฟต์ ลิฟต์นี่ต้องเป็นสำหรับทางการเคลื่อนไหวทางร่างกายนะคะ โอเค เรามาดู โอ้ นะคะ ยังอยู่นะคะ อ่า สพอ ย่อมาจากอะไรฮะ นี่ สพอ ย่อมาจากอะไรคะ รู้จักสพอไหมฮะ สพอ ย่อมาจากอะไรคะ อา ตอบหมดทุกข้อเลยนะคะ ศูนย์บริหารความเสี่ยงมีตอบอยู่สามคนนะคะ ไม่มีนะคะ ศูนย์บริหารความเสี่ยงการศึกษาพิเศษ เอ่อ ศูนย์บริหารงานคนพิการก็ไม่ใช่ ศูนย์บริหารวิทยาลัยการศึกษาพิเศษไม่ใช่ คำตอบที่ถูกต้องเป็นศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาของ ของสถาบันช่างเชียงใหม่เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษภาคนะคะ เรามีทั้งหมด สิบ ศูนย์นะคะ ตัวย่อจะใช้คำว่าสพและพสำเภาฮะ ส่วนของจังหวัดนะคะ ภาคเหนือสองจะดูแล แปด จังหวัดจะใช้เป็นสพจนะคะ เราก็เป็นตัวย่อนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไปค่ะ ครูขวัญหายไปแล้วนะฮะ <chuckles> ประเทศไทยมีหน่วยงานใดที่รับผิดชอบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ ประเทศไทยเรานะฮะ ที่ดูแลผู้พิการนะคะ โอเคโหถูกทุกคนเลยนะฮะไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการนะฮะมีคนตอบอยู่สองท่านนะคะสองท่านที่ตอบนะฮะประเทศไทยเราคนที่จะดูแลส่งเสริมก็คือไม่ว่าจะเบี้ยพิการหรืออะไรเนี่ยเขาจะให้พมนะฮะแต่ถ้ากระทรวงศึกษาธิการเราก็จะดูแลเรื่องการจัดการศึกษานะคะแล้วก็การดูแลที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนการศึกษาหลักสูตรอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนนะฮะในเรื่องของการ หลักสูตรในระบบนอกระบบ กฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการข้อใดไม่ใช่ฮะ ไม่ดีนะคะกฎกระทรวงเขากำหนด ดีเลย <chuckles> เนี่ยคนคนในออนไซต์ก็แบบเหมือนกันใหญ่เลยนะ อา คำตอบที่ถูกอ้าวเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ สิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารทางลาดใช่นะฮะ มีคนตอบห้าคนทางลาด ลิฟต์ก็ใช่บันไดก็ใช่สิ่งที่ไม่ใช่อยู่ในอาคารคือล่ามภาษามือฮะล่ามภาษามือไม่ได้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารนะ ฮะ อะไรอาคารก็เหมือนที่ครูแบงค์บรรยายนะฮะอ่าโอเคค่ะ โอเคครูฟ้ายังอยู่นะคะ การจ้างงานคนพิการเข้าทำงานหรือมาตราใดของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะคะ มาตราอะไรคะวันนั้นกฎหมายกฎกระทรวงหรือสิสิทธิกฎหมายเนี่ยเรามีคลิปการเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตราสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าหรือมาตราสี่สิบสี่มาตราห้าสิบห้า อ่า คำตอบที่ถูกโอ้โหมีคนตอบมาตราสามสิบห้าจริงๆแล้วต้องเป็นมาตราสามสิบสามค่ะนะคะการจ้างงานคนเข้าทำงานนะคะ นะคะ โอเคค่ะผอ.มาอันดับหนึ่งแล้วนะฮะสมเป็นผอ.ศูนย์ภาคนะคะ คนพิการ <chuckles> ที่มีบัตรประจำตัวพิการมีสิทธิ์รับเบี้ยพิการเดือนละเท่าไหร่ฮะเป็นมติครม.อ่าแล้วตัวตึงของเรานะฮะถ้ามีลูกคือตัวตึงของเราสองคนนี้เป็นเป็นผู้ที่เราจ้างจ้างงานพิการนะคะ อ่า คำตอบที่ถูกก้องได้เดือนเท่าไหร่ก้อง แปดร้อยนะฮะอันนี้ตัวจริงนั่งอยู่ใกล้ๆบอกว่าต้องได้แปดร้อยนะฮะเอ่อถ้าถ้าหกร้อยสวนะฮะคนที่ตอบสิบคนเดี๋ยวคุณเล็กปีหน้าคุณเล็กก็เป็นสวแต่แต่คุณเล็กไม่ได้ <chuckles> นะคะหกร้อยไม่ใช่นะคะหกร้อยถ้าห้าร้อยนี่เป็นอะไร เป็น เบี้ยอะไรนะที่ก้องได้อะห้าร้อยเขาเรียกอะไรนะ อะไรอะ อะไรของคนจน สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามร้อย ห้าร้อย ผอ.เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้ผอ.เรามาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ กฎหมายจ้างงานคนพิการกำหนดให้นายจ้างและสถานประกอบการรับคนพิการเข้าทำงานในอัตราเท่าใดฮะ อัตราใดฮะ อัตราใดฮะ กฎหมายจ้างงานของคนพิการ การใช้ Kahoot ต้องเน็ตแรงนะฮะ เป็นเน็ตแรงนี่ตอบถูกด้วย อ่า หนึ่ง หนึ่งร้อยคนต่อคนพิการหนึ่งคนนะฮะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่สองร้อยคน สองร้อยคนไม่ใช่ค่ะ ต้องหนึ่งร้อยนะคะ จะเป็นหนึ่งร้อยคนต่อหนึ่งคนนะคะ อืม นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวทีมงานเตรียม capture เลย อันนี้หลอกไว้นะฮะ ให้เดา <chuckles> ให้เดาฮะ ให้เดาเลยค่ะว่าเขาจะเฉลยข้อไหน ข้อสุดท้ายเนี่ย ทำไม่เสร็จ อันนี้หลอก หลอก หลอกทุกท่านไว้เลยนะฮะ ได้ตื่นเต้น นี่คืออะไร คำตอบคืออะไรเนาะ ทุกท่านลองเดาเลยค่ะ เดาคำตอบที่ถูกที่สุด โอ้เก่งมากเลยค่ะ เอ่อ คำตอบพอดี เอ่อ เน็ตหลุดนะคะ เขาถามว่าก็คือ เอ่อ เหมือนกับว่าอะไรคะ พรบการศึกษาใช่ไหมแห่งชาติก็คือจัดการศึกษาให้ผู้เรียนพิการนะคะ เรียนฟรี ก็คือคำตอบทุกคนพรบตอบหมดเลยฮะ เดา เดาใช่ไหมฮะ ไม่มีนะฮะ พรบอาหารและยาไม่มี ไม่เกี่ยวข้องเลย ความมั่นคงแห่งชาติ ตอนนี้เรากำลัง เอ่อ เป็นกิจกรรม เอ่อ การจัดทำแนวทางหรือความรู้เรื่องการศึกษาพิเศษ คำตอบต้องเป็นการศึกษาแห่งชาตินะฮะ ข้อนี้ ข้อนี้เดาเลยนะฮะ มาวัดใจกันนะฮะ เดี๋ยวทีมงานมาดูนะคะว่าสามท่านแรก สามท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัล อย่าลืม capture อ่า ครูดอยเหรอคะเนี่ย โอ้ นักเรียนตั้งใจ อ้าว กลายเป็นสพอหมดเลยเหรอคะเนี่ย สพอเรารับหมดเลย ครูเต้แน่เลย มาครูฝ้ายนะคะ เย้ ครูฝ้าย อ่า แล้วก็ครูขวัญนะคะ เราไม่ให้นะคะ ผอ.ดอย แจฮี อะไรพวกนี้เราไม่ให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ ให้เฉพาะ เอ่อ ทีมสพท เอ่อ สพจ แล้วก็สถานศึกษานะคะ ก็ถือว่าทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวครูเล็กค่อยมาเฉลยแล้วกัน นะคะ เราไม่ให้นะคะ <chuckles> แจฮีดอย แล้วก็เมื่อกี้นะคะ มีครูขวัญ ครูฝ้าย มีคนนึง เดี๋ยวครูเล็กขอไปดูนะคะ รายการ โอเค คราวนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเนื้อหาวันนี้นะคะ คุณครูพร้อมไหมคะ ถ้า ถ้าใครพร้อมนะคะ ขอในห้องแชทเลยค่ะ เราจะไปเลขหนึ่งเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมนะฮะกดหัวใจกดไลค์มาได้ค่ะ ใครสะดวกกดในห้องแชทเลขหนึ่งมาเลยนะฮะ ถ้าใครพร้อมนะคะโอเคค่ะสันกำแพงพร้อมเลขหนึ่งนะเลขไทยจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรก็ได้หมดเลยนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราจะเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้ Kahoot ก็จบไปแล้วนะฮะ